สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฉลองฉลองหนึ่งล้านวิวแล้วจ้า ปาดเป็นยังไงลูก
หนึ่งล้านแล้วเมื่อคืนยังเจ็ดแสนอยู่เลยค่ะ
แมนบอ
ตื่นตื่นมาแล้วยังไงว่าล้านหนึ่ง
คิด คิดว่าจะขอสีลงเพลงหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว
บ่ค่ะหนูก็สิหนูคิดว่าหนูคิดว่าหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนี่ล่ะบ่ไปไสดอกก็ส่ำนี้ค่ะ
คือคิดหน่อยให้ลูก เป็นคนคิดน้อยนะเนี่ย
แม่นค่ะหนูก็หนูบ่อยากคิดหลายเพื่อมันเพื่อมันบ่หลายล่ะสิเสียใจก็เลยคิดไปส่ำนี้ซะก่อน
ไม่ต้องคาดหวัง
แม่นค่ะบ่คาดหวัง
เราไม่คาดหวังแต่เราก็มีความหวังมันบอ
แม่นค่ะ
คำว่าคาดหวังไม่ต้องมี แต่ว่ามีความหวังมีได้ คนเรามีความหวังได้น้ำตาสีไหลหนึ่งล้านวิว เป็นไงบ้างคนทำชุดข้างหลังน่ะคือจะยิ้ม
ดีใจแฮงอีหลีเบิ่งตลอดเลย
ดีใจเนาะ เพราะว่ามีชื่อตัวเอง มีชื่อตัวเองในในนั้นด้วยไง
ใช่อุ้ยดีใจเด้อ
อยาก
หน้าผมชุดไง
คอย คอยไปเลื่อนเบิ่งเด้อพี่น้อง
เออโตเกียวมิวสิกเปิดตัวครั้งแรกหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว กับผลงานเพลงฮอยจะบั้งไฟแสนขอบพระคุณพี่น้อง ทุกการเขาเรียกว่าอะไรทุกยอดวิว ทุกการต้อนรับทุกการตอบรับด้วย เพราะว่าถือว่ารวดเร็วแล้วก็ตกใจเหมือนกัน ตอนนี้ก็คือทุกทุกพื้นที่เป็นบั้งไฟ fever
บั้งไฟล้านนะจ้า
ไม่
บั้งไฟล้าน
สามสองหนึ่งไปบ่
สามสองหนึ่งไปเป็นบั้งไฟ fever บอกข้ารู้สึกเลยลูก
ความรู้สึก
สาวหน่อยสาวหน่อยสิบเจ็ดปีกับหนึ่งล้านหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวไหมพี่น้อง
มันเกินไปเนาะค่ะหนูว่าหนูว่ามันเกินไปมื้อหนึ่งล้านหนึ่งแล้วก็หนึ่งในมาแรงก็คือหลายหลายที่สุดแล้วค่ะหนูบ่คิดว่าหนูจะหลายแล้วก็มือมีมีมื้อนี้ได้จ้ะ
ชอกบอ
ตื่นเต้น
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 ตื่นเต้นหูนำ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นกับกับไปซ้อมร้องเพลงมันจะขอให้มันเปย์น้ำดูเด้อ
ค่ะ
พรุ่งนี้พร้อมกับเปิดวงและทำงานแสดงของทีมงานทองฟินแลนด์อลังการโชว์ พี่น้องมาเด้อเลยอยู่บ้านหินเหล็กไฟ โกดังพยาบาลฟินแลนด์ หรือใครที่ไม่ได้มาก็สามารถรับชมออนไลน์ได้บัตร หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ดูสุดคุ้มศิลปินรับเชิญเยอะมาก การแสดงเพียบอลังการจากลัมซิ่งโชว์ แต่ว่าเขาอาจจะมีโชว์พิเศษ ห้อยใจบังไฟแสนกับมีโชว์พิเศษ วันนี้เขาจะมาซ้อม วันนี้ blocking สองโชว์จากโปงลางเพชรภูดิน เป็นโชว์ใหญ่พิเศษให้น้องเลย แบบเสื้อไผ่คือกัน อันนี้กับเสื้อไผ่ใหญ่ให้กัน ดีใจปะลูก
ดีใจค่ะ จะสิเว้าคำใด
เวียนน้อยเบิร์คอมเมนต์เบิร์ขึ้นเดี๋ยว
เบิดคืนเลยค่ะฮอดเที่ยงคืนตีหนึ่งเอ้ย
ไปอาบน้ำกัน
ไปหาลี่ฮะไปหาลี่ให้ผู้เดียวเด้อ
ฮอดตีสามพุ่นแล้วเนาะค่ะ
ไปอาบน้ำกันทีเสียงออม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 อยู่
ไปหา
บ่ได้นอนบ่ค่ะบ่แม่นให้น้ำตาไหลหนึ่งล้านจนตาตูบบ่น้อ
นอนหลับอยู่เมื่อคืนเมาฉลองก่อนลงหนาแล้ว
เลิ
แต่ว่ามือนี่กับสีไล่สวดทุ่มหนึ่งแล้วเราจะขึ้นหมดทุกคนใส่เสื้อตัวนี้ขึ้นร้องเพลงหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มเพราะว่าเราจะไลฟ์ฉลองหนึ่งล้านวิวที่เวทีเลยค่ำคืนนี้
ศ ค่ะ ว้าว
เอ อ
เลิศพี่น้องผู้ใดว่าท่านไปฟังฝ้าวไปฟังก็จะสิตกเทรนสามสองหนึ่งไปเนาะบอสเนาะ
สามสองหนึ่งไป
ปังมาก
ก็คือ เมื่อเช้านี้ก็คือศิลปินในวงการก็คือทักมาเยอะมากแบบว่าบานเอ้า อันไปเอาอีหน่อยนี่มันได้ใส่สันบอกว่าไม่ได้ไปเอามันยางมามันมาหอนเฮือนสันดอกไม่ได้ไปเอามันไม่ได้ไปตามหามันเลย มันมาหาหอนเฮือน ก็ก็ศิลปินเพื่อนๆในวงการรุ่นพี่ก็ทักมาเยอะ ว่าเออชื่นชมในผลงานเพลงใหม่ดีใจด้วยฝาก ฝากดีใจกับน้องด้วยกับกับลูกกับหลานด้วย
ค่ะ
อืม กับสั่งผลงาน อันเจ้าภาพไปฟาวโทรมากพอตอนนี้ ตอนนี้บ้านได้รับงานแบบว่าตอนนี้น้อง บอกตรงว่าน้องเพิ่ง อ่า ยังใหม่อยู่ เรายังไม่สามารถรับงานแบบที่จะไปคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นแล้วยังยังพบเจอน้องได้ที่วงอยู่ในเวลานี้ตามวงสนองฟินแลนด์ก็คือน้องจะขึ้นอยู่กับวงอยู่เพราะว่า งานออกไปข้างนอกเรายังไม่สามารถรับได้เพราะว่าไฟบินยังไม่ถึง แล้วก็ประสบการณ์ยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นแล้ว ขอเวลาอีกนิดนึงเพลงที่สองอาจจะปล่อยให้ไป
อุ้ย
หรือเพลง
มีเพลงที่สองด้วยเหรอ
เพลงที่สองก็ต้องมา
หาคอนเซปต์ก่อนนะคะ
คอนเซ็ปต์ใช่ไหม
ใช่ ต้องหาแล้วแหละ
เราจะต้องเตรียมเวลาเตรียมเวลาก่อนเนาะ
ใช่
อันนี้ครูนิวเหรอครูนิวชุดหน้าผมเหรอ
อุ้ย หน้าผมค่ะอุ้ยไม่ผมชุด
ครูนิว เอาผมชุดครูนิวตัน ครูนิวตันมาขึ้นเออแห้ง
แบบเอออีหลีบ่ได้นอนแบบเออแบบ
เออ มึงอย่างนั้นไปอิ่มไป
สองชั่วโมง
โซกันที่พี่น้องโซกันกับอันนี่แหละนิวตันเนี่ยว่า พี่เนี่ยแหละเขาไปจะได้ปลูกมันขายบอลหรือเป็นแต่ใดฉันดอก
เออ
แต่ก็ไม่ได้ปลูกก็โอเคอยู่หนึ่งวันหนึ่งพันวิวต้องกราบ
ไม่ได้ปลูกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณ ที่ตามน้ำ
ไม่ได้พูดมาแล้ว
เออหนูกับลงคลิปไป เอฟ ซี เบื้องน้ำแต่ละมือเฮ็ดอีหยัง
ค่ะ
อย่าอย่าอะไรแต่สวดลงเป็นคลิปถ่ายเป็นคลิปอัปเดตแฟนกับแฟนพี่มันก็อยากฟังมันอยากเบิ่งติดตามไลฟ์สไตล์ วันวันต่อวัน อืมเพราะว่า บางทีเราสดก็ไลฟ์สดด้วยทุกวันด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยนั่นนี่นู่นกินข้าวกินน้ำพูดคุยกับพี่ๆอบรมไปแล้วมือว่านก่อนบอกก่อนว่าพี่เห็นบอก
จ้าแม่นค่ะ
ชุดใหญ่ไปอบรมชุดใหญ่คืออะไรอย่างคือ อบรมเขาตามเหตุขีดตามขีดตามข้องพี่น้องเพราะว่าจะได้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพราะอนาคตเราจะเจอ หนักกว่านี้อีกนะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งโด่งยิ่งเด่นยิ่งเจ็บยิ่งโดน มันเป็นสี่ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งเด่นยิ่งโดนโดนในแว่นโดนชมได้โดนด่า ยิ่งเด่นยิ่งโดนโดนด่าเพราะฉะนั้นแล้ว ก็เขาจะนี่กันได้ก็ต้องโดนก่อน ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับครูครูหมีหมี
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ ถือกล้อง
การถ่าย ถือกล้องถ่ายคลิปคอนเทนต์
ถ่ายคลิป คอนเทนต์ นะครับพี่น้อง
นะคะ
รอติดตามดีใจไลน์ โตเกียวมิวสิกช n นฟินแลนด์เลิศเลิศเลิศ
เลิศเพลงแรกก็ปังเพลงแรกคนแรกของค่ายเนาะบอลเนาะ
ใช่คนแรกของค่ายแล้วคนสุดท้ายก็คือปิดค่ายไปเลยวันที่ห้าเปิดวันที่ห้าตอนตอนตอนตีสองปิดไปเลย
เลิ
เลิศมาพี่น้อง
ศ
ตอนนี้ข้างนอกกับกำลัง เห็ดชุดเลงจะเปิดวงมืออื่นพี่น้องให้อย่าเพียพี่นิงพาไปเบิ้งนิดนึงว่าเป็นยังไงเนี่ยแล้วก็ถือโอกาสพี่คลิปไปเลยเด้อ
ได้ค่ะ ได้ค่ะบอส
พาไปเบิ้งเลยว่าเนี่ยทีมงานเขานี่เฮ็ดเองกับมือ โจกตากับมือ
ค่ะ
มือขึ้นอีกอันแนวติดความขึ้นขึ้นนักมวยสิ
อุ้ย
<laughs>
บอคือจังอันพวกคุณปลา
ชูลูปลา แต่ก็เพิ่งเคยเห็นนะ
ดูไปจะมีเนี่ยคือบอกว่า
ไปค่ะครับไปดูทีมงานอันนี้ก็อันนี้ชุดนักร้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โชว์ใหญ่เลยไหมนี่
ชุดโชว์ใหญ่ค่ะ
ชุดโชว์ใหญ่
โชว์ใหญ่ติดเม็ดแบบตาสวดไปเลย
ตาสวดไปเลยค่ะ
แมน
ไม่ต้องตีเราเธอ
ไม่
วานเอาซะ
ไม่ได้
กับลำวานไปเลยลายบันนี้
ไม่จะสิเป็นบอบอดปุ๊บปุ๊บแล้วก็บานปุ๊บแล้วก็เอาไดมาเป่าออก
นี่
อันนี้เพิ่งฝั่งเดียวเหรอบอก
เพิ่งฝั่งนี้อันนี้โอ้ยอีกข้างหนึ่งชุดนี้ยาวไกล
อุ้ยตาย อีท่านยังไม่อยู่บ่
นี่เดบออันตรงนี้
เอาสองแผ่นนี้
แล้วก็ข้างล่าง
เป็นผ้าแดงหมดเลย
ใช่
เชื่อว่าหนึ่งชั่วโมงพวกเราเสร็จ
ไม่เสร็จ
เชื่อเท่ากับ
ไม่เสร็จ
เนาะ
เดี๋ยวจะโทรบอกพวกกระเทยเหลืองทางมาช่วยกันนะเยอะขนาดนี้
ใช่
เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอกนะคะ
เอาไป
ทีมงานตอนนี้ก็คือพากันเฮ็ด
เซอร์ไพรส์บางอย่างเป็นเซอร์ไพรส์บางบางช่วงที่จะให้ดู
โอเค
ชุดผ้าหน้าผม
นี่นะคะ
ไม่รู้ว่าผมเรียกพี่ไปก่อน
อุ๊ยพิธีกรเสียงหวานปะเนี่ย
สวัสดีครับ
นี
กำลัง่ ยำเขาพี่น้อง
โอเค นี่นะคะ นะคะในการนี้ การว่ามันจะมีหัวนะอันนึงที่เมื่อคืน
ให้เอาไปไว้แล้ว
เออ ติดแล้วใช่ไหม
ติดแล้ว
โอเค
อย่าใส่เข้ามาพิธีกรป่าหวานพิธีกรจำเป็น
นี่นะคะ <laughs> นี่นะพี่น้องเฮ็ดหัวเฮ็ดกระบะ อันนี้เฮ็ดปอกขาเองนะคะสำหรับทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะ ลงมือทำเองเลยนะคะ ล่าสุดผู้จัดการได้เหยียบจักเองพี่น้อง นี่
โอ้ยตะกี้กับแพ้วผ้าพุละเครื่องเด้
นี่ เป็นทุกอย่างให้กับลูกๆนะคะ
มันสิเป็นแบบอันนั้นแพ้ว เบิ่งหยังออกอันนี้
นี่นะคะ นักร้องก็ลงมารวมตัวนะคะ ทุกคนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ ทุกคนค่ะ
รออะไรอ่ะ
เลิศมาก บอดเพิ่นลงมาเบิงชุดเองเลยนะคะ เดี๋ยวรอชมวันเปิดวงนะคะ บอกเลยว่าอลังการมาก อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วที่นาริตะไลฟ์ทุกรอบที่นี่รอบที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่แล้วก็บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทเนาะแม่เนาะ ได้รุ่นง่วแม่นบอ
หน้างานหนึ่งร้อยได้ลุ้นวัวกำลังจะคุยกันเรื่องสุดพี่น้อง
นี่ อ่า โอเคพี่น้อง ไว้เจอกันในกลุ่มปิดเด้อจ้า
ไว้เจอกันค่ะ